ส้มตีนวัว 80 บาท ธาตุพนม ตัวนี้สามแยกบ้านต้องนี่มีแต่ร้านขายส้มตีนงัวหมดเลยแถวนี้ ร้านนี้ก็ขายร้านบุญก็ขาย
เบียร์ยังคะ เอ้ยเอาเบียร์ยังคะ
อันนี้ก็ นี่นะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปสามแยกเนี่ยไปถึงสามแยกเลี้ยวซ้ายก็จะไปธาตุพนม ไปอำเภอธาตุพนมไปไหว้พระธาตุพนม นครพนมนะ ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข212เหมือนกันนะถนนแจ้งกูลเลี้ยวขวาก็จะไปอุบลราชธานีไปมุกดาหาร อำนาจเจริญนิคมคำสร้อยเขาล่ะ <laughs> อันนี้ ถ้าทางนี้นะ ทางนี้ จะไปอำเภอนาแก อำเภออย่างก็โคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครแล้วก็ไปสกลนครไปอุดรธานี
ใช่ค่ะไปสกลทางนี้เลยค่ะนาแกโคกศรีสุพรรณไปทางนี้แหละ
โคกนาแกโคกศรีสุพรรณ <laughs> จะบอกไทยย่อเนี่ยจะหน่อยนึงไปออกทางอันสกลนคร อันนี้ก็ สว่างแดนดินพังโคนสว่างแดนดินไป พนานิคมเขาอุดรธานีหนองหานไปเนาะอุดรธานีเนาะ นี่เพิ่นรถคันนี้เพิ่นมาจากทางพุทธเด้เนี่ย มาจากทางอัน เขาเรียกว่าสามแยกบ้านตั้ง แล่มาเรื่อยมาเนี่ย อันนี้ก็มีอัน โมแมนขนมจีนปลาแดกวะเนี่ยกะปิปลาร้าน้ำกะทิ
จ้า
โอ้มีแต่ร้านขายของ เดี๋ยวนี้มันจะอึดแต่อยู่เนี่ยกินได้พี่น้องเนาะ กันไผสิไปไหว้พระธาตุพนมกะเลี้ยวซ้าย ไปอำเภอธาตุพนมประมาณสัก 6-7 กิโลนี่ละ
5 กิโลค่ะ
5 กิโล 5 กิโลกันไปนครก็อีกประมาณสัก50 กว่ากิโล ไปบ้านแพงนี่ก็ เลยนครพนมไปอีกดิ นครพนมนี่บ้านแพงดิ มีอำเภอบ้านแพง
ค่ะ
ไปบึงกาฬไปพูดสอดหนองคายคือกันนั่นแหละ อันนี้เขาเอิ้น สมัยก่อนเขาเอิ้นมันแก้วเนาะอันนี้เนาะ มันแก้วมันเผาไปซะ อันนี้ก็แม่ค้าเพิ่นก็ขายอยู่นี่
มันเผาจ้ะ
ขายมาตั้งแต่มัน เป็นเด็กน้อยพุ่นละวะ หรือว่าจังได
ค่ะ
ขายมาโดนเติบ
จ้า
ขายมานานแล้วนะโดนเติบนะภาษาอีสานเนี่ยอันนี้ก็เป็นป้ายหยุดรถเวลาเราจะไปสกลนครนะรอรถตรง ศาลาผู้โดยสารแบ่งมองอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย โอเค เจอกันไหมครับสวัสดีครับ